ถึงรถแล้วจ้า ไป เดี๋ยวกลับที่พักกัน อาบน้ำอาบท่า นอนงีบนิดหนึ่ง จะได้ไปหานวดหาอบนะคะ แล้วก็จะได้เคลียร์งานตอนกลางคืนนะคะ